28 กรกฎาคมครบวาระ ระนดน้อมเดชะมหิศร เฉลิมชัยทั่วหล้าสถาวร พสกนิกรน้อมจงรักและภักดี 71 พระพรรษามหาราช ไทยทั้งชาติ ถวายชัยไพศิษฐ์ศรี เอกษัตริย์ ดำรงวงศ์จักรี จัดหางานน้อมฤดีถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางตรีนุชเกยุลิน จัดหางานจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรัง